ตอนนี้ใช้ใบกล้วยจะมาทำห่อขนม แม่ฟังเพลงด้วยแล้วก็บอก
ผมยิ้มได้เลย
ไปก่อน
ผมยิ้มอยากจะได้ ผมข้าวเลย
วันนี้จะพามาดูการขูดมะพร้าวกับกระต่าย กระต่าย แม่อายุ 80 แล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่ ไม่ชอบมะพร้าวขูดจากตลาด เพราะว่าแกว่ามันไม่มัน แล้วก็ไม่อร่อย นั่น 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 ดูตา นั่น วันนี้เราจะทำขนม ขนมมัน ขนมหัวมัน มันสำปะหลัง แต่ว่าเราจะใส่มะพร้าวทั้งกากอย่างเนี้ย มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวเขียว เมื่อวานเอามาจากสวน เพราะแม่บอกว่า แม่ให้นินจานี่คอยเฝ้ารอกิน เวลาขูดมะพร้าวนินจาจะมาทุกครั้งเลย เพราะชอบกินมะพร้าว มีแรงเยอะ ดูตา อายุ 80 แล้วนี่ ใครเชื่อมั่งอ่ะ มาเป็นไรไหม 80 ไปเลย แรงเยอะ บอกแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีทำขนมมัน ขนมหัวมัน หัวมันสำปะหลัง ตอนนี้ขูดมะพร้าวก่อน เสร็จแล้ว ไหม ขูดไหม นี่เป็นกระต่ายสำหรับขูดมะพร้าว นินจาคอยเก็บมะพร้าว วันนี้แม่จะทำขนม ทำขนมอะไรอะ
หัวมัน
ขนมหัวมัน ต้องขูดมะพร้าวก่อน เพราะว่าเราไม่ซื้อ เราใช้ธรรมชาติ เอามาจากสวน แม่ก็ไม่ชอบ เพราะว่าไม่มัน เอาขูดให้มัน แม่มะพร้าว ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหัวมะพร้าว หัวขูดหน่อย นั่น เคลียร์นี่ออกมาหน่อย เออ เพื่อนก็ไม่เคยเห็น เห็นไหม นี่ มันจะแหลม เห็นไหม เอาต่อเลย
ไม่รู้แล้ว
แม่เด็กทำไมไม่จะมารู้จัก นินจาจะกินมะพร้าว
ไม่ได้รู้สิ เออ พุ่มยุ่งอยู่
ไม่เชื่อแม่ ขูดไปเลย ถ้าตัก 4-5 นาที ถึงเดี๋ยวไปทำ ถึงท้ายไม่อีกรอบ ไหม ขูดไหม นี่เป็นกระต่ายสำหรับขูดมะพร้าว นินจาคอยเก็บมะพร้าว วันนี้แม่จะทำขนม ทำขนมอะไรอะ
หัวมัน
ขนมหัวมัน ต้องขูดมะพร้าวก่อน เพราะว่าเราไม่ซื้อ เราใช้ธรรมชาติ เอามาจากสวน
เออ เราขี้คร้านโควิด
แม่ก็ไม่ชอบ เพราะว่าไม่มัน เอาขูดให้มัน แม่มาเลยมะพร้าว ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหัวมะพร้าว หัวขูดน่ะ นั่น เคลียร์นี่ออกมาหน่อย เออ เพื่อนก็ไม่เคยเห็น เห็นไหม นี่ มันจะแหลม เห็นไหม เอาต่อเลย
ไม่รู้แล้ว
แม่ เด็กทำไมไม่จะมารู้จัก นินจาจะกินมะพร้าว
ไม่ได้รู้ที่ เออ พุ่มยุ่งอยู่
ไม่ชื่อแม่ ขูดไปเลย ถ้าตัก 4-5 นาที ถึงเดี๋ยวไปทำ ถึงท้ายไม่อีกรอบ
ฟันมันไม่หัก ฟันไม่ปวด ไม่เจ็บ
เออ ไหนบอกมาที่กินหมากทำไม
กินหมากฟันทน ไม่ต้องถอนฟัน ฟันไม่หัก
ตอนนี้ฟันเลย ตอนนี้ฟันเลยแกเสีย
ฟันมันเหี้ยน ไม่เหลือ เหลือเลย
ข้างในหมดแล้ว เหลือแต่ข้างหน้า
บอก
นี่
บอกฟันมันเหี้ยน
ข้างในหมดแล้ว เหลือแต่ข้างหน้า
เออ นี่แหละคนแก่กินหมาก
ฟันไม่ปวดไม่เจ็บ
เออ มาทางนี้ว่าไปเลยไม่เห็น ได้เห็นหน้ากันนะมันนั่งกินหมาก ถึงบอกว่าเพื่อนได้กินหมาก ถึงปันเพื่อนก็
ฟันเหี้ยน
ฟันทน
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 เออ ฟันไม่ปวดไม่เจ็บ ไม่ต้องไปถอน
แล้วเหลือกี่ซี่
เหลือเปลือง
นั่นเหลือตั้งเพลงถึงการไหนคาดแกเสีย เอาปลายเลย เอาปลายได้นี่ ให้เขาเลกันปลายได้ นั่นปลายปูน ปลายปูน ปลายปูน นั่น ห่อ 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 อันนั้น นั่น นั่น นั่น
กินหมากไม่ควัน
เอา อ้ำเลย อ้ำเข้าปาก อ๋อ เคี้ยวจุบๆ เลย พอหลังจากกินหมากเสร็จทำอะไรต่อ
จะได้
หยิบโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ ไม่ติดโทรศัพท์ต่อ แม่ติดโทรศัพท์
เพื่อน ตัวตึงตุ้มมันจะต้าหนาเหมือนถึงหน้า
เราไถกินหมากอย่างเงี้ยลูกดี นะจีนะ บอกถ่ายตอนกินหมากไงลูกดี
กินหมากไม่ได้ไม่เลยนะ
ได้ตรงนี้แหละ นี่มันธรรมชาติ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวได้ต่อนะ เอาต่อ ยาเส้น ยาเส้น
นะ โอ้ย ใช่เสียไม่ยุ่งอ่ะ
ยาเส้น ยาเส้น เอาเถอะ เอาเถอะ
ไม่เอา
เอาหน่อย เดี๋ยวมันไม่ครบ กินยา นี่ถ้าเป็นผู้ชายก็กินเหล้า กินอะไรอีกอะ
ไม่ ผู้ชายก็สูบยา
สูบยา แต่ยายไม่สูบยา ยายเหนียดยาแทน แต่วันนี้ไม่กินละ ไม่เหนียดแล้ว อาย บัดสี บัดสี
นั่นไป
นี่นี่นี่โกรธแล้วโกรธแล้วอ้าวอย่าโกรธ
จบแล้วบัดที่
บัตรเคย ไม่จะมีใครเห็น เอา เฮ้ยล่าแหลกลองนี่ด่ะเฮ้
เขาแต่งตัวสวย
ไม่ต้องแต่งสวยๆธรรมชาติแบบนี้มันปลาได้เราเสื้อนี่สองคนนั่งคุยกัน น้ำตาล อันนี้น้ำมันเอ้ยไม่ใช่เอาผ้าพิษอันนี้น้ำตาลโตนด อันนี้มะพร้าว อันนี้มะพร้าวนะคะอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกกันรวมกัน อย่างนี้ กับมันสำปะหลังมันสำปะหลังขูดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ขูดเรียบร้อย เราจะมาคลุกรวมกัน มะพร้าวใช้มะพร้าว อย่าให้สุกมากมะพร้าวเลยมะพร้าวเขียว
เราห้าม
มะพร้าว
โหห้าม
ห้าว หำหามห้าวห้าว
ไม่โกโก้อะ
ป้าหนูบอกแม่แรงเลยต้องแรงไปด้วยคนทำมัน ช่วยกันไม่แรงเอง ทีนี้ใส่น้ำตาล พอคลุกเคล้านะ มะพร้าวกับมันสำปะหลังเข้ากันทีนี้เราก็เอาน้ำตาลใส่ลงไป น้ำตาลครึ่งกิโลใส่ ไม่ต้องให้หวานมาก เราไม่ชอบหวานค่ะ ใช้มือไม่ดีกว่าแม่ ใส่ถุงมือ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะมาดูหลังจากคลุกเคล้าเสร็จแล้ว
อะไรมาถึงไหนอ่ะ
อันนี้ใบกล้วยที่เช็ดทำความสะอาดแล้วตอนนี้ผัดผงเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะห่อ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่รางซึ่งนี่พาไปนึ่ง
จะรบอย่างไรก็
เสร็จแล้วนะคะ ขนมหัวมันอร่อยอร่อย
มันใกล้เหมือนกัน
สุกแล้วจะเป็นอย่างนี้ข้างใน ไม่หวานอร่อย